ไป เขาน่าจะเปิดเป้า เฮ้ยกูหนีได้นิดหน่อยกูเกมแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยรอดว่ะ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 
โอ้ยเราทำบ้างดีกว่าเหินตามไปถูก จุดที่เราจะเล่นนะครับ ก็คือตรงนี้เลยครับ เนี่ยรางน้ำเนี่ยดูดิ เนี่ยลงรางน้ำเนี่ยไอ้สองนาที ไอ้เหี้ยเห็นไหมบอกแล้วจะเหินตามรางไม่ถูกก็อย่าไปสนใจอะไรดี เนี่ยก็เหินมาอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย easy เนี่ย เนี่ยเนี่ยมาอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วลิฟต์เนี่ยเนี่ยเนี่ยง่ายๆอย่างเงี้ยเนี่ยทำเป็นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยแล้วก็อย่าตกน้ำเนี่ยเนี่ยเหินมาตรงนี้เนี่ยอย่าห้ามตกน้ำแค่นั้นเอง ง่ายๆแต่ว่าง่ายๆอย่างโง่ไอ้เหี้ยวะ
พี่ซื้ออะไรครับ